สรุปกิจกรรมเด่นประจำเดือนมีนาคม 2568 อำเภอกงหรา ดำเนินโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา จัดกิจกรรมปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร
พช.เขาชัยสนร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีผู้นำอช.และทีมปฏิบัติการดำเนินกิจกรรมสนับสนุนการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนสาธิตการประกอบอาชีพทำไข่เค็มและน้ำพริกกุ้งเสียบ พช.ตะโหมดจัดประชุมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 พร้อมทั้งร่วมกันปรับปรุงพื้นที่หลังที่ว่าการอำเภอสำหรับทำแปลงผักเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร
พช.ควนขนุนจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติบ้านทำเถียน หมู่ที่ 10 ตำบลพนังตุง ภายใต้สโลแกน Be Hope Heal Health เอ็นกายปรุงใจ
พช.ปากพยูนร่วมให้การต้อนรับผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนในการตรวจติดตามการดำเนินงานได้แก่โครงการโคกหนองนาแปลงของนายวิชิตสุมามาน ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอปากพยูนและศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านโหนดหมู่
พช.เมืองพัทลุงดำเนินโครงการส่งเสริมการออมและพัฒนาทักษะทางการเงิน ฝึกอาชีพกลุ่มเป้าหมายได้แก่ทำขนมเจาะหูทำแกงไตปลาแห้ง และน้ำพริกปลากระตักหรือปลาฉิงช้าง
พช.ป่าพยอมดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาแปลงนางสมศรีมีชู ประกอบด้วยฐานห่มฟางฐานทำปุ๋ยหมักชีวภาพและฐานน้ำหมักชีวภาพ พช.บางแก้วส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มและพัฒนากลุ่มอาชีพการทำน้ำแกงไตปลาปรุงสำเร็จรูปบ้านควนโหมดหมู่ที่ 3 ตำบลนาปะขอเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพและให้มีการขึ้นทะเบียนโอท็อปต่อไปพช.ศรีบรรพตร่วมดำเนินโครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มมูลค่าบ้านป่าตอหมู่ที่ 8 ตำบลเขาปู่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้แก่ผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่
พช.ศรีนครินทร์จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ปลุกกระแสการต่อต้านการทุจริตในชุมชน เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการต้านทุจริต
พช.ป่าบอนสนับสนุนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมส่งมอบเมล็ดพันธุ์ผักดินปลูกพร้อมถาดเพาะชำให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายตามโครงการคนเมืองลุงคนคุณภาพ
กิจกรรมเด่น กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันสตรีสากลครั้งที่ 38 ภายใต้โครงการรวมพล รวมพลังสตรีที่นี่พัทลุงในวันที่ 7 และ 10 มีนาคม มอบโล่สตรีที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น การเดินแบบผ้าไทยขององค์กรสตรี มหกรรมการออม 51 ปีทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก กิจกรรม Kick Off ผู้นำต้องทำก่อน ปลูกผักสวนครัวณจวนผู้ว่า โดยเชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและ 7 ภาคีเครือข่าย ร่วมกันปลูกพืชผักอย่างน้อย 30 ชนิด เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับประชาชน พช.พัทลุง ก้าวไปได้ไกล ก้าวไปด้วยกัน